สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over อีกครั้งนะครับ ผมมีอะไรมาอวดเพื่อนๆเว้ย นี่ในที่สุดผมก็ยัดสกิลได้สวยแล้วอ่าจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเปิดได้ M Damage สูงนะครับ ผมก็ได้ทำการเอา M Damage สูงเนี่ยมายัดแบบแอบๆนะครับ <laughs> เพื่อไม่ให้ตัวเองหัวร้อนออกสื่อนะครับ ก็เลยได้ทำการมายัดแบบแอบๆนะ นี่สิ่งที่ผมได้ก็คือ ครั้งแรกที่ผมยัด M Damage สูงไปปุ๊บ M Damage สูงเนี่ย มันไปทับสกิล M Damage ธรรมดาเว้ย แล้วซึ่งพอทับแล้วเนี่ย ผมก็เช็คดูเว้ยว่า เนี่ยสกิลอ่ะมันรับรองได้กี่อันว่าสกิลทองเนี่ย สรุปเอ้า สกิลทองมันรับรองได้แค่สกิลเดียว คราวนี้ชิบหายหมดเลยคราวนี้ ถ้าผมยัดสกิลต่อไปแล้วมันไปทับกับ M Damage สูง หรือว่า High Speed สูงเนี่ย ผมโคตรเกลือเลยนะ คือจะโคตรหัวร้อน ผมเลยเอาเออ ยังไงก็ต้องยัด ยังไงก็ต้องมี เพราะว่า M Damage เพราะว่า M Damage ยอดเนี่ย มันใช้รวมกับ M Damage สูงนะครับ เพราะงั้นเลยต้องมี M Damage สูงว่ะ ยังไงก็ต้องยัด เลยโอเค งั้นก็ยัด ครั้งแรก ยัด M Damage สูง ไปทับไปทับคีเวทเว้ย ตรงนี้ตอนแรกที่ของคีเวทใช่ไหมซื้อ M Damage สูงมา สามร้อย เค ไปทับคีเวท นี่ก็เอา โอเค ซื้อคีเวทต่อ ซื้อคีเวทอีก สองร้อยห้าสิบ เค นะครับ ปุ๊บ แล้วมาลงช่องว่างพอดีเว้ย โคตรดีใจ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ว่าสกิล M Damage ยอดกับ High Speed ยอดเนี่ย มันดียังไงนะ ผมไปรีวิวให้ดูที่ป้องกันซากุระแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้เลย ไป เรามาเริ่มจาก High Speed ยอดเลยนะครับ อ่า High Speed ยอดเนี่ย มันจะทำให้เรามี High Speed บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ ซึ่งทำให้ ห้า turn แรกเนี่ย เราแทบจะเร็วที่สุดในเกมนะครับ แทบไม่มีตัวไหนเร็วกว่าเรานะ ยกเว้น top ๆของเซิร์ฟนะครับ ที่จะเร็วกว่าเราอยู่นะ โอเค เราก็ซัดเข้าไป เออ ปาบเข้าไป มาเห็นไหมเร็วที่สุดในเกมนะครับ อ่า แล้ว M Damage ยอดเนี่ย ตอนแรกผมว่า M Damage ยอดมันจะ buff damage ให้ตัวเองใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับ M Damage ยอดจะเป็น คือจะลดป้องกันเวทของตัวที่เราตีนะครับ มีสิทธิ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ศัตรูได้รับ M Damage เยอะขึ้นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ แล้วเป็นเวลา ห้า turn นะ คือจะเป็น nerf ศัตรูแทนนะครับ แทนที่จะ buff damage ตัวเองนะ ก็คือทั้งทีมของเราเนี่ย ถ้าทีมเราเป็นเวททั้งหมดแบบผมเนี่ย ก็สามารถตีเข้าน้องก็สามารถตีเข้าศัตรูแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ ดีกว่า buff damage ให้ตัวเองอีกเว้ย เป็นลดพลังป้องกันของศัตรูนะ เอาซัดเข้าครั้งที่สองนะครับ จะติดหรือเปล่า อื้อหือ สามครั้งเข้าไป เห็นไหม ติดสาม stack แล้วนะครับ เนื่องจาก combo เวทนะครับ ทำให้มันมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกี้ซัดไปสองครั้ง ติดทั้งสองครั้งเลย ก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับ damage เยอะขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ คูณสามนะครับ นานห้า turn คือ turn เนี่ยมันจะรีขึ้นเรื่อยๆเลย สมมุติตอนแรกทีแรก สมมุติครั้งแรกเนี่ยเหลือเหนือหนึ่งแล้ว แต่เราซัดครั้งที่สองโดนเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นห้าเหมือนเดิม แล้วมันจะ stack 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 อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็คือศัตรูเนี่ยจะโดนทำให้รับ damage สูงสุดที่ stack สามครั้งนะครับ นานห้า turn และอาจจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้องปิ่นโตของเราเนี่ยซัดเรื่อยๆนะ เออ ปรับเข้าไป อื้อหือ เนี่ยทีมของผมเลยเป็นเวททั้งหมดนะครับ ตัวผมก็เป็นเวทนะ ตอนนี้เราจะมาดู damage น้องกันนะครับ ผมจะพาไปดู damage เหมือนเดิมนะ ก็คือจะไปขับไล่ปีศาจเวลแปดสิบห้านะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวละครทั้งหมดออกก่อนนะ เราจะมาดู damage น้องตอนนี้กัน โอเค ผมจะป้องกันไว้นะ ปึ๊บ ปรับซัดเข้าไป แปดพันเจ็ด อื้อหือ โอ้ย ป้องกันไม่ทัน โอเค น้องซัดต่อนะ แปดพันเจ็ด เมื่อกี้น่าจะเป็น damage ต่ำสุดนะครับ รับต่อ บัมเข้าไป อือหือ ยังครับ ยังไม่สุดนะ ยังเป็น damage ครั้งที่สองนะครับ โดนลด damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคีย์ได้แค่ เจ็ดพัน นะครับ เรามาดู damage สูงสุดกันว่าน้องจะคีย์เท่าไหร่ หมื่นหนึ่ง เอาขึ้นมาแล้ว หมื่นหนึ่ง อ่า เราชมกัน เราชมกันมาอีกขึ้น หมื่นหก อืม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ได้ใส่ skill ปลดปล่อยสูงหรืออะไรนะครับ ที่ damage น้องเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อกี้น้องตีโดนตัวหลักนะ หมื่นหก อืม อ่า damage น้องหลักๆก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่น หมื่น หมื่นหกนะครับ ถ้าเป็นพวกไม่มีเกราะนะ เนี่ยเห็นไหม damage น้องจะอยู่ประมาณหมื่นหกนะครับ แต่น้องยังมี skill ดูเดือดติดตัวนะครับ ก็คือผันผวนติดตัวนะ ทำให้น้องเนี่ย damage ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับ และในเรื่องของการผนึกเนี่ย ก็ผนึกติดบ่อยมาก บ่อยมากเลยนะครับ ถึงเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อดีของน้องเนี่ยคือผนึกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ก็คือพอผนึกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือการป้องกันต้านจับของศัตรูเนี่ยมันจะไม่มีผลเว้ย คือเราจะสามารถจับได้แบบไม่ต้องแคร์ต้านจับของศัตรูเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาดูพลังเวทน้องกันนะ พลังเวทของน้องอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งผมอัพพลังเวทห้าเลยนะตัวนี้ อ่า ดูกันนี่นะ อัพพลังเวทห้าเลยนะครับ เรื่อง speed เนี่ยก็จะเป็นสาม ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก นะ เมื่อใส่ high speed สูงเข้าไปเนี่ย ก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใส่ high speed ยอดเข้าไปเนี่ย ก็จะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะครับ สรุป speed ผม ห้า turn แรกก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะ ซึ่งก็เยอะ เยอะมากนะครับ แพ้ top เซิร์ฟไม่กี่คนนะครับ โอเค ส่วนตาศูนย์เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ ยี่สิบ หมดนะ ตอนนี้ก็เป็น สิบแปด สิบสี่ นะครับ แล้วก็แปลงร่างเนี่ยก็เป็นเบลเจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช้ยาม่วงนะครับ ใช้ยาฟ้ายังไม่ครบเลย อ่า โอเค เราจะมาสรุปกันนะครับว่า skill ยอดเนี่ยสมควรมีไหม อ่า เราจะมาทีละ skill ก่อนนะ เริ่มจาก skill high speed ยอดก่อนนะครับ high speed ยอดเนี่ยสมควรมีนะครับ สำหรับอสูรบางตัวเท่านั้นนะ ไม่ใช่อสูรทุกตัวนะครับ ที่ต้องการ speed สูงขนาดนี้นะครับ ที่ปิ่นโตต้องการ speed สูงขนาดนี้เนี่ย เพื่อที่จะจับศัตรูของเราได้ภายใน turn แรกนะครับ เพราะงั้นโอเพราะนั้นการจับสอง turn ของปิ่นโตเนี่ยจะได้ส่งผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรา speed ต่ำเนี่ยถึงเราจะจับได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะโดนจับได้แค่ turn เดียว เพราะว่า turn ที่เราจับเนี่ยฝั่งตรงข้ามเล่นไปแล้วนะครับ อ่า เพราะงั้น speed ก็จำเป็นสำหรับปิ่นโตนะครับ อ่า แล้วก็ skill M Damage ยอดนะครับ ผมคิดว่าจำเป็นกับคนที่เล่นตัวละครสายเวทนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา combo กับ skill นี้ได้นะ ก็คือทั้งเราตีแรงทั้ง อสูรเวทของเราตีแรงนะครับ คือมันสามารถได้ประโยชน์สองต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้สายกายภาพเนี่ย skill เนี่ยมันก็จะมีผลแค่กับอสูรอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มสักเท่าไหร่ในทางที่ผมมองนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ และอีกช่องเนี่ยที่ผมเว้นไว้อยู่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะแปลงร่างยังไม่ถึงเวลร้อยยี่สิบนะ ถ้าถึงเวลร้อยยี่สิบเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเอา skill เสริมแกร่งยอดมาลงนะครับ ก็คือเป็น skill ที่ buff เสริมแกร่งสูงนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ว่าเขาจะเอามาขายนะ แต่ถ้าเข้ามาขายเนี่ยผมจะเอามาลงช่องนี้เว้ย ซึ่งมันจะลงไหมเนี่ยต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับมันไปทับ high speed สูงแล้วผมต้องไปซื้อ high speed สูงมาอีกห้าหกแสนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมจะยัด skill ยอดอีก skill ให้มันลงตรงเนี้ย ให้มันเป็นโคตรแมวไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังแปลงร่างไม่ถึงนะ อาจจะถึงไวๆนี้แหละ แต่ผมก็ยังไม่มีงบมาทำตรงนี้นะครับ ก็ไปรีวิวอย่างอื่นหมดนะ จนเงินหมุนไม่ทันแล้วตอนนี้ โอเค โอเคนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไรที่มันน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ หรือเพื่อนๆมีอะไรที่น่าสนใจแนะนำผมก็ได้นะครับ ผมสามารถทำให้ได้นะ ถ้าผมมีกำลังพอนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย